สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะ สำหรับหุ้นไทยเช้าออกไปแล้วนะครับสลบยังไม่ฟื้นเลย สลบสลายยังไม่ฟื้นเลย ออก0770สวยนะ <laughs> เลขสวย แต่ว่าถ้าเกิดเราได้นี่ก็คงจะดีเด้งบนเด้งล่างเลยประมาณนี้แต่นี่มันไม่ได้ ให้4 5 6มา7โอ้เสียดายจังเลยน่าจะสัก6หน่อยนะ น่าจะ6 7 7 6หรืออะไรเงี้ย5 6 6 5 7 5 5 7อะไรเงี้ยก็น่าจะนี้หน่อยอันนี้0770โอ้ ใครไม่สลบก็ ไม่ว่ารู้จะว่าไงหายาดมยาหม่องไม่ทันเลยล่ะประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็ขออภัยด้วยนะรอบเช้าหลุดนะครับ รอบเช้าหลุดนะขออภัยด้วยเราก็ ไปต่อรอบบ่ายรอบเที่ยง มันก็ต้องไปต่ออยู่ดีแหละเพราะชีวิตมันต้องดิ้นไปข้างหน้าอยู่ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ มาชมเลยมาชมเลย2 3 4นะครับเน้นที่3กับ4นะ คราวนี้ มันออกแผงๆนะรอบบ่ายระวังด้วยเบาๆก่อน ประมาณนี้นะครับ2 3 4เน้นที่3นะครับ3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 3 5 5 3นะครับ ส่วน4นะ4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 5 5 4นะครับ ตัวกันล่ะครับนี่ตัวกัน2นะ2ตัวกันนะครับ ถ้าจะรูดก็น่าจะรูดที่2กับ3นะครับรูด2กับ3บนล่างนะ เลขเด่นบนครับนี่ เด่นบน เด่นบนสำหรับพี่น้องทางภาคใต้นะ น่าจะเป็น5 6 7 8 9นะครับ ขอเลือกที่6 7 8 9นะครับประมาณนี้นะ ชนชอบก็จัดไปไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับ เบาๆก่อนนะเลขมันออกแผงๆวันนี้ ทุกหุ้นเลยทุกหุ้นทุกหวยเลย ประมาณนี้ครับก็จัดไปครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ แนวทางก็จะมาวาง เลขไว้ให้แบบนี้แหละก็ขอให้ทุกท่าน เฮงๆนะครับสาธุสาธุ สมความตั้งใจสมความปรารถนาครับสำหรับวันนี้ พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ